สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู่กุสุคนค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ พี่น้องคลิปนี้สิพาเข้าไปเบิ่งคนน้อย คนน้อยที่ว่าคือฮักแพงมาละพี่น้องมันมาแล้วป้าเมื่อกี้เดินมาทางเซเว่นเนาะเห็นป้ายฮักแพงมึกเริ่มเลย เห็นหรือยังป้ายตัวเองนะ
ยังเลยค่ะ
ป้าซ้ำเต้นพี่แม่ FC หรือจังใดบูเพิ่นนั่งถ่ายอยู่หั่น
อ๋อแม่นจ้ะทางนี้มาข้างหลัง
<laughs> ป้ายบักใหญ่เลยเด้สงสัยแม่นป้ายแม่สงสัยจะเอามาให้แม่ติดหน้าเต้นเลยแต่กับบ่ฮู้
บ่เฮาก็บ่รู้คือกันเพราะว่าเดี๋ยวเห็นอยู่นี่
ป้ายบักใหญ่ซะเด้พี่น้อง ชุดสีชมพู
กินข้าวแล้วบ่ค่ะ
อันแม่เว้าซั่นมาฮอดนี่ประมาณบ่าย 3 ครึ่งก็เลยนอนหลับเพิ่นแล้วไปอีกฮอด6 โมง
กันเลยหนูมันก็ตื่นมา
ให้ผู้ซอยเฮ็ดเวียกให้ก็เลยพากันไปย่างเล่นเซเว่นหาน้ำหยังมากินอยู่
อ๋อจะได้นอนลำหนาวพอคือกัน
ขี้ตันไหมลูก เอาไหม เย็น กินบ่
หน่อย
ไม่กินเนาะ
เสียงแหบ
โอ้แม่
กินหลายกินไปทั่ว
อ่ะให้กิน
กินไปทั่ว
ให้กินลูก
กินไปทั่วเออกิน
จังกิน
กินไปทั่วครับเป็น
ได้ไปบ้านอยู่บ่แม่
บ่
บ่จ้ะ
<laughs> มันเลย
ยากเลย
มันคนละทางอ่ะ
มันมื้อนี้ไปยากไปนั่นซื้อของในเมืองไปเอาชุด
อันนี้ก็เตรียมมาลัยที่ FC เพิ่นโอนมาให้แม่นบ่คะของล่าสุดบ่โอ้ฝากให้พ่ออาทิตย์มาลัยฝากให้
ให้พ่อครูแม่ครู
พ่อครูแม่ครูเพิ่น FC เพิ่น
FC เด้อค่ะเพิ่น support
support
ซุมื้อพ่อครูแม่ครูซุมื้อเลย เฮาก็เลยต้องเฮ็ดจั่งซั้น
ก็ต้องเตรียมให้เพิ่นนำเนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆ
FC ดีครับ อันนี้แม่ของแม่
FC สาวน้อยเพิ่นฮักเพิ่นหอมกันดีตัว
อันนี้แม่เอมมี่สวิตเซอร์แลนด์
แม่เอมมี่สวิตเซอร์แลนด์นะคะแม่ติ๋มพ่ออาทิตย์ พ่อครูแม่ครูดีแล้วอยู่กับพ่อแม่ครูแม่ครูจังสิได้เก่งเร็วๆระดับครูได้ตำนานไปเลยนั่นสองคนนะ <laughs> พ่ออาทิตย์อยู่เต้
ก็มีของประยุทธ์นำเด้อ
นวงอัน บอโจบ่คันนี้บริหารพุ่นเด้พ่ออาทิตย์นะแล้วอยู่บ้านเดียวกับข่อยดียาย
เปิด เอาบอก
แม่นพ่ออาทิตย์อยู่บ้านเดียวกันกับข่อยเลย
ไปทำกับเนาะแต่มันเองเราเลยเด้อ
บ้านเดียวกันเลย
บ้านเดียวกันอีหลีเลยบ่ค่ะ
บ้านเดียวกันเลยค่ะ
มุเจ้าอยู่บ้านไหนคะจ้ะ
หนองขามหนองขามกาฬสินธุ์ปากทางเขื่อน
โอ้ จ้า
สวัสดีเด้อ
กี่เขาแล้วบ่ค่ะ
แม่อวยแม่อวยบ่ได้
จักเสือผู้ใดบุ เสือเด็กหน่อยทางไหนบุ
สวยอยู่เด้
เห็นหน้าตูบูอยู่คือซาลาเปา
รอบหน้าจังเอาเด้อพี่น้องเฮา ประยุทธ์รอบหน้าจังเอาพี่น้องเฮาเพราะว่ารอบนี้เพิ่นเฮ็ดมา20ตัวรอบหน้ามื้อวันที่26เพิ่นเฮ็ด
บ่ได้น้ำหมู่ซ้ำ
เดี๋ยวรอบหน้าจังเอา
ถ้าสีฟ้าก็สวยเดะใส่อยู่นี่ก็งามอยู่เด้
นั่นล่ะนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดมาใหม่เฮ็ดมา
สีแบบสดใสดีเนาะสีมันแบบมันดูมันสดใสแม่มันแปลกๆเพื่อนดี
บรรดา น่าจะทั่วถึงกันทุกคนอยู่ด้วยค่ะเพิ่นว่าเที่ยนี้ได้มา
แค่นี้ก็อันนั้นก่อน
โต 10กว่า
20โตจ้า หนาอีหลาที่อาบจ้ะเจ้าน้อยพุ่นละมือใกล้ๆมือจะมีเปิดวงด้วยจะมีวันเปิดวงอยู่
อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมเอี้ยเด้อค่ะ
บ่ลืมบ่ลืม
บ่แม่นหมายถึงว่าเสื้อแหมคือพ่อที่เรา
บ่ลืมเพราะว่ารอบนี้มันบ่ตันบ่แจก
บรรดาเพิ่นว่า100โตบ่
ร้อยโต
อันนี้แม่หนุ่ยก็ว่าอันคือบอกไว้ให้แม่แน่
แต่ว่าต้องใส่ไงอีหลี พี่น้องตายเด้อ
ไปศรีสะเกษ2มื้อแล้วก็อุบลแล้วก็ศรีสะเกษ
แม่
แล้วก็ลง กรุงเทพวันหนึ่ง พักแล้วเนาะพักกันเดินทางมื้อหนึ่ง พักเดินทางมื้อหนึ่งกับวัดบางปิ้ง แล้วก็มินิหรอมินินี่น่า
พักวันที่เท่าไหร่ค่ะ
19ค่ะ
แล้วก็เดินทาง
เดินทาง19
วัดบางปิ้งวัดปีแล้วเราไปมาแล้วไป
วัดบางปิ้ง
อาโตไปแล้ว
ไปพักแรมช่วงนั้น พักแรม2เที่ยแล้วเด้วัดบางปิ้ง
ครูปอสวัสดีค่ะ
ได้ยินบ่ล่ะ
เยอะ
ยินหรอ แม่แล้วก็ยากเวียก ปีหน้าแม่ครูปอแล้วก็จะประจำพุ่นตัว พุ่นละวงใหม่นั่นเห็นว่าเด้ให้ครูปอไปคุมตรงนั้น ก็ไปไปมาๆเพราะว่าสองวง บาดบาดหัก แม่ครูฝ่าย กำลังใจเล็กๆน้อยๆพี่น้องที่นักสิก็มีกำลังใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดแบบ support เฮาต่างๆนานาเนาะ บ่ได้มีกำลังใจพี่น้องคะได้ให้น้อยให้หลายก็ดีเบิด
มันขาดกันนึงกันนะ
บ่ให้ก็ดีพี่น้องว่าแต่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจใน YouTube เนาะแม่น
เบิ่งนะคอมเมนต์มาเลย
แม่นเป็นกำลังใจไปอ่านนะก็มีกำลังใจเนาะแม่เนาะ
กดไลค์กดคอมเมนต์คอมเมนต์มาได้ช่องใดก็ตามกดฝากให้หลาน
แม่นค่ะ อันสิเว้าเด้อพี่น้องอันเรื่องการคอมเมนต์จังซี่เฮาเว้าไปเชิงบวกให้มันดีที่สุดพี่น้องจะสิเว้าเชิงลบเฮาบ่มีกำลังใจองค์กรเดียวกันเนาะ support
หันหลังเด้อกด จ้า
เอาแล้ว
เอาแล้ว
อุ๊ยเธอคือเว้าให้ฉันมาบ่ครบเธอก็บ่ให้ฉันครบแน่ บ่อันสั่งกระดาษเช็ดชูนบ่มี <laughs> บ่เป็นหยังดอกอันนี้ได้อันแนวนั้นมาอยู่ได้สำคัญอยู่เพราะว่าสั่งครีมรองพื้น
เดี๋ยวเสียนไปอีกอยู่
เออมันเป็นเช็ดชูดอก
กินน้ำหรือเปล่าครับแท่ง
ค่ะ
กินข้าวกินน้ำหรือเปล่า
กินแล้วค่ะ
นี่เหลืออยู่ นี่น่ะ หักออกสองเพราะว่าเอามาเฮ็ดมาลัย
เออเป่ามาแล้วไปนอน
แต่แสดงว่า
ให้ในเป่าไป
บ่คันเห็นบ่คันมา ก็จะว่ามาฮอดนี่บ่าย 3:30ก็จะว่าอยู่
อันไหนก็จะ
มาฮอดนี่บ่าย 3:30แม่รถบัสแม่
โอ้แต่ว่าไก่อยู่ได้เนอ
อันนั้นก็
ป๊าดข้อยบ่เคยขับเนาะเคยนั่งรถฮอดบัส
300 โล
เอาแม่ไม่ค่อยนะ
300อยู่บ่แม่ฮอดบ่
มานี่แหละ
อยู่เลยค่ะ
300พุ่นบ่
พ่อโกมาแล้วสวัสดีค่ะ
<laughs>
เนี่ยพ่อแหลมก็ถามพ่อโก้ก็ถาม เอามาให้ไป
กินแล้วค่ะ กินตั้งแต่
สวัสดีค่ะ
ตอนบ่าย
สวัสดีครับพี่น้องป่องไปบ้านไทยเฮา
น้องเป่ามาแล้ว
ไม่เห็นแล้ว
คนมา
วันนี้ที่รอคอยเวลามาหอดคำนี้มาก
ไปใส่เพลงบ่
มานั่งว่าน้ำครูแม่บัดนี้
โอ้ยบ่เป็นหยังนั่งกันทั้งล่างนั่งทั้งล่างลูกเลยแม่จะไปแต่งหน้าแล้ว
เป็นน้อย
สิไปฮัดล่ำอยู่บ่
อันนั้นก็พ่อสวัสดีค่ะฮะ
สิไปล่ำอยู่หาก็ไม่ติมอยู่
ค่ะ
ว่าสิไปฝึกล่ำอยู่บ่
หนูบ่รู้ว่าแม่ติ๋มได้อะ
เพิ่นมาละไปค่ะ
บ่จักเหรอ
ถ้าเพิ่นมาเลยนี่ก็ดีได้เฮ็ดไปเลยแล้วกับอันพ่อกับใหญ่แล้วก็สิได้อัน
มาย่างเราสิบ่สะดวกบ่
ยังว่าค่ะ แต่เก่าเพิ่นมาค่ำๆนี่เพิ่นมาดึกอยู่เด้
แล้วสิหาน้ำ
คือฮอดทำแต่พอฮอดบ่าย 3 ครึ่งพุ่นมื้อนี้
โอ้ย
มันไกลแฮงเด้
300 กิโลเนาะบัดนี้มันแล่นนำทาง GPS เพิ่น
อืม
เพิ่นให้มาตาม
เข้าไปล่ะ
บ่เคยฮอดบ่าย 3 ครึ่งจักเที่ยเนาะสูงสุดก็บ่าย 2ตรงเลยจะฮอดนะ
แล่นมานำทาง
จนเหงาพี่น้องนั่งรถบัสมื้อนี้บ่าย 3 ครึ่งไปฮอด
ไก่ ไก่อีหลีเด้
กะไก่ตัวแม่ <laughs> คิดเบิ่งว่าแต่กาฬสินธุ์นั่นไปนอนศรีบุญเรืองก็บักหลายชั่วโมงเลยตอนหนูไปตะกี้เนาะศรีบุญเรืองก็ไกลเติบอยู่เด้ครับผมอันมาร้อยเอ็ดอีกเนาะมันยังอีกฮะนี่แม่เสยโดโอ้ไปของอันนั้นใช่ไหมของอีนั้นสั่งอีนั้นทำใช่ไหมวงเราสั่งเยอะนะสั่งกับอะไรนะสั่งกับเอียนที่มันลงไปกับวงเราใช่ไหม
ไม่สั่งกับพี่จิ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะพี่อาร์
จะได้สวยจะได้สวยสวยมีกล่งนกเด้ขนาด
ผมไง
ขนาดอยากยืมกรงนกใส่เด้อแม่ได้เด้อแม่เพราะว่าหนูบ่ได้ใส่
ผมยาว
โอเคไม่อาจจะเมื่อใดเขาหยุดเอ่ยสอดแกงหมดแล้ว
ได้ได้ได้
อาจจะใส่หรือมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้
กรงนกก็ใส่กับวิกนี่ไงลูกมันจะได้สง่าไงมันจะได้สูงสูง
แม่เจขึ้นเตยสอดแกงอยู่
เลย
เออมันแล้วข้าวหมอนใส่กลุ่มนกหวาน
แมนค่ะลองใส่ก่อนเพราะว่าหนูบ่ได้ใส่เอาไม่จ้าเอามายืมน้ำหนูก็ได้
แกงอยู่
แม่ต้องถามพี่เอ็นมิก่อน
เดี๋ยวเขาอันนอนก็ตื่น
ไปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
100 โลคี